สวัสดีครับพบกับผมมานพินนะครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ วันนี้มาแนะนำอาหารเวียดนาม สาม อย่างนะครับที่สาวๆเห็นแล้วน่าจะชอบนะครับ สังเกตนะครับเขาเขียนป้าย จี โอ ไอ นะครับก่อยนะฮะก็จะเป็นร้านข้างทางนะครับที่เมืองดาลัดอยู่ใกล้ๆทะเลสาบครับ ตรงนี้อยู่ใกล้ๆบิ๊กซีดาลัดมี สาม อย่างร้านนี้ก็ขาย สาม อย่างนะครับ ใกล้เคียงกับส้มตำและก็ยำเมืองไทยมากที่สุดนะครับ เราอยากเผ็ดเพิ่มขอเอิร์ธนะครับ ขอพริกก็เพิ่ม อย่างแรกครับกอยสอยนะฮะกอยสอยนะฮะก็คืออ่าเป็นคล้ายๆยำมะม่วงแบบเวียดนามนะครับเขาก็เอามะมะม่วงเขียวเนี่ยครับมะม่วงไม่สุกเนี่ยฮะเอามาฝานฝานฝานเนี่ยครับเสร็จแล้วก็มีใส่กุ้งแห้งใส่ถั่วนะครับ ใส่นู่นใส่นี่นะฮะกรอบๆต่างๆราดน้ำส่งเครื่องลงไปนะครับ เติมพริกนะฮะแล้วก็เวลาทานก็คลุกเคล้าเข้าด้วยกัน คล้ายๆกับเป็นยำทรงเครื่องนะครับ นี่ผมบอกให้เขาเติมพริกเข้าไปแต่เขาพริกมีพริกแบบซอสอย่างเงี้ยฮะไม่ได้มีพริกแห้งให้ แล้วก็ไม่ได้มีพริกสดให้นะครับ จะเป็นอย่างเงี้ยฮะนี่ครับมีถั่วลิสงมีอะไรกรุบกรอบต่างๆนะครับคลุกเคล้าด้วยกันก็ทานนะฮะนี่อย่างที่สองนะครับก่อยดูดูนะฮะเนี่ยดูดูก็เป็นมะละกอนะครับ อันนี้จะใกล้เคียงกับส้มตำมากที่สุดแต่ว่าเขาเอามาแค่คลุกไม่ได้ลงไปตำนะครับนะไม่ได้ลงไปตำนี่ครับราดน้ำสารพัดประโยชน์นะครับเครื่องยำเขาแล้วก็เอาซอสพริกนะครับมาลงนี่ครับจะมีพริกหลายแบบนะครับ มีกุ้งแห้งนะอันนี้คล้ายๆกับพริกเผาพริกขั่วนะครับ กุ้งแห้งมีอะไรต่างๆมากมายนะครับ ผมขอพริกเพิ่มนะครับ ขอพริกแบบเนี้ยเพราะว่าของเดิมเนี่ยเขาจะตักอย่างอื่นให้เพิ่มอีกแต่ว่าขอแต่พริกอย่างเดียว ของอย่างเดิมเนี่ยมีแต่ซอสพริกเนี่ยมันไม่เข้มข้นพอนะครับก็คลุกๆกันก็ทานถือว่าแกล้มแทนส้มตำไปได้นะฮะเนี่ยครับก็เอามาคลุกแล้วกันเขาไม่ได้ตำมาให้นะครับ ก็มาคลุกนะฮะจริงๆเนี่ยถ้าตำมาสักหน่อยเนี่ยนะจะคล้ายๆเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเหมือนกับส้มตำทรงเครื่องนะครับ หลายอย่างเดี๋ยวนี้คนชอบทานต่างจากสมัยก่อนนะครับ เมื่อก่อนจะทานกันไม่กี่แบบตำปูตำไทยเดี๋ยวนี้มีตำเต็มไปหมดครับตำไข่เค็มตำปลาหมึกตำอะไรเต็มไปหมดนะนี่ครับก็พอคลุกเข้ากันก็เริ่มจะคล้ายส้มตำไทยนะฮะก็เสียอย่างเดียวครับ ไม่มีปูดองไม่มีอะไรพวกนี้มาใส่นะฮะแล้วก็ไม่ได้ตำมา อันนี้มาอย่างสุดท้าย อันนี้ใส่มะม่วงมาด้วยครับปนแต่เห็นขาวๆใช่ไหมครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ถุงพลาสติกหั่นนะครับ <laughs> หน้าตาเหมือนกับถุงพลาสติกหั่น หั่นเป็นซอยยาว นี่เขาเอาเครื่องต่างๆเนี่ยครับที่ใส่กันทุกอันเนี่ยมาใส่แล้ว แต่ว่าอันนี้เขาทำเป็นกะละมังเลย อันนี้เขาเรียกอ่าบันจางจ่องนะครับ ก็ประมาณ อ่า นี่ไข่นกกระทาไปด้วยนะ ประมาณยำ ยำแผ่น แป้งป่อเปี๊ยะเวียดนาม ก็คือเอาแป้งป่อเปี๊ยะเนี่ยแทนที่ จะเอาไปใส่น้ำนะฮะ หรือว่าเอาไปชุบน้ำ หรือเอาไปห่อ ป่อเปี๊ยะแบบเวียดนามนะครับ เขาก็เอามายำอย่างเงี้ยใส่เครื่องต่างๆนะครับ แล้วก็มีทั้งน้ำมัน น้ำมันที่ปรุงรส มีอะไรต่ออะไรนะครับ มีผักมีมะม่วง ก็รสชาติจะออกเปรี้ยวหวานนะฮะ เปรี้ยวหวานเค็มนะฮะ ก็ ทำนะครับปรุงเสร็จนี่เป็นอาหารโปรดของสาวๆเวียดนามนะครับ ถ้าถ้าสาวไทยชอบทานส้มตำสาวเวียดนามก็กินยำแบบนี้ นี่เป็นยำแบบเวียดนาม เราอยากให้เผ็ดก็ขอพริกใส่ไปเยอะๆเนี่ยก็จะได้เผ็ดสมใจครับผม นี่ครับ สามอย่างเนี่ยครับเป็นอาหารยำเป็นอาหารแบบเวียดนามนะครับ ใครไปเวียดนามก็ ลองหาทานดูนะจะมีอยู่ข้างถนน โดยมากเนี่ยเขาจะขายแยกจากกันแต่เจ้านี้พิเศษเนี่ย มีครบทุกอย่างเลย ผมก็เลยอ่ะ คราวนี้แนะนำคลิปเนี่ยได้ ได้ครบครบเครื่องครับสามอย่างนี้คิดว่าคนไทยที่ไปเที่ยวเวียดนามนานๆนะครับ เห็นแล้วก็อยากกินของอะไรที่มันเผ็ดๆนะฮะแล้วก็คล้ายๆกับอาหารไทยนี่ครับ สามอย่างนี้ แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ อย่าลืมสมัครสมาชิกกันนะฮะ